อันนี้ก็จุดแรกเนาะที่ ความชำรุดเสียหายก็คือ เป็นจุดรอยร้าวแรกที่เริ่มต้นเลย
ด้วยอายุด้วยใช่ไหมคะ
ด้วยอายุด้วย
ด้วยอายุแล้วก็
อ่าแล้วก็ด้วยเชิงช่างโบราณด้วยจ้ะก็
ค่ะ ค่ะ พอ พอมันเริ่มมีรอยร้าว พอมันโดนฝนมันก็เลย
ใช่จ้ะโยมเพราะว่าปูนสมัยก่อนมันไม่ได้มีสารเคมีที่คงทนเนาะมันก็
ไปอีกใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
เสียงร้องเรียนของพระอนุชากิติคุโนดังขึ้นอีกครั้งในฤดูฝนปีนี้เพราะมองรอยแตกร้าวของผนังอุโบสถเก่าของวัดน้ำปาดด้วยใจเป็นกังวล เนื่องจากรอบสิบปีที่ผ่านมา รอยร้าวปรากฏทั่วทุกด้าน บางจุดแยกออกจนทะลุเป็นช่องแสงกว้างเกินสิบเซนติเมตรและยาวลงมาตามผนังทำให้น้ำฝนรั่วซึมง่ายและเกิดความชื้นสะสมจนผนังหลุดร่อน เป็นปัญหาที่ยากจะบูรณะซ่อมแซมกันเอง เนื่องจากโครงสร้างของอุโบสถเก่าหลังนี้ ก่อขึ้นจากอิฐดินเผาและปูนโบราณสันนิษฐานว่าอายุไม่น้อยกว่า เก้าสิบ ปีตามหลักฐานของวิสุงคามสีมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และบันทึกภาพจิตรกรรมเขียนถึงทางรถไฟสายเหนือคู่กับภาพการทิ้งระเบิดของเครื่องบินโจมตีกองทัพญี่ปุ่นระบุปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด หรือในสมัยสงครามมหาเอเชียบูรพา ใกล้กันพบภาพพระธาตุอินแขวนในคติความศรัทธา ซึ่งปัจจุบันภาพจางลงตามกาลเวลา ส่วนรอยแตกร้าวมีเพียงเหล็กเส้นตรึงสี่ด้านเป็นการยึดผนังอุโบสถชั่วคราวเท่าที่กำลังของพระในวัดและชุมชนจะทำได้
อ่านี่จ้ะเหล็กเส้นนี้จ้ะ อ่าเหล็ก
เหล็กเส้นข้างบนนี้นะ
ใช่จ้ะเหล็กเส้นรัดจะรัดไว้ทั้งสี่มุมจ้ะอ่าก็คือใช้เหล็กดึงไว้
อืม ฉันคิดว่าถ้าไม่มีเหล็กรัดนี้ก็คือ
ไปเรียบร้อยไปนานแล้วใช่เลย
อาจจะเป็น แตงโมไปแล้ว
อ่าใช่ปรึกษากันกับทางท่านเจ้าอาวาสแล้วก็คณะกรรมการวัดก็ ถ้าเราทำเองมันก็เสี่ยงต่อ ที่มันจะพังเพราะเราไม่มีความรู้ด้านช่างอ่าด้วยเป็นช่างแบบโบราณด้วยอ่าแล้วก็เกรงกลัวจะทำให้ภาพเสียหายด้วยอ่าเลยไม่ได้มีการซ่อมก็คือ คิดกันไว้พื้นฐานก็คือใช้เหล็กรัดจ้ะอ่าเป็นพื้นฐานก่อน
ค่ะ ก็คือแก้ไขไปในเบื้องต้นก่อน
อ่า อ่าแก้ไขในเบื้องต้นจ้ะ
เหล็กนี้รัดมานานขนาดไหนล่ะคะ
ประมาณสิบกว่าปีได้แล้วจ้ะอ่าอ่าเป็นสิบปีได้
เป็นสิบปีแล้ว เริ่มรัดตั้งแต่มีรอยแตก
ใช่จ้ะโยมก็พอเริ่มมีรอยแตกปุ๊บก็ ทางกรรมการก็ปรึกษากันอ่ะต้องรัดไว้ก่อน เพราะว่าตัวโบสถ์นี้ไม่มีเสาเลยเป็นเกิดความคิดที่ว่าอยากจะให้หน่วยงานต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอ่าเรื่องพวกนี้เนาะก็ ให้มาบูรณะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
แล้วได้แจ้งกรมศิลป์ไปไหมคะว่าเดี๋ยวนี้มันร้าวเยอะแล้วนะอะไร
ก็แจ้งไปแล้วแต่ก็เขาก็บอกว่ายังไม่ถึง คิวอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
เรื่องราวที่เขียนไว้ในผนังด้านในของโบสถ์เก่าวัดน้ำปาดนะคะ ก็จะแบ่งเป็นพุทธประวัติค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นมหาเวสสันดรชาดกนะคะ แต่ว่าก็จะสอดแทรกคติชีวิตนะคะ แล้วก็วิถีของชาวบ้านค่ะ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมีว่าเขียนถึงหมูป่าที่ชอบกินงูนะคะ เขียนถึงเลียงผา แต่ว่ามีตัวอักษรกำกับค่ะ เป็นภาษาของท้องถิ่นที่เรียกว่าเยืองผานะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะมีภาพของท้าวจตุโลกบาลค่ะกำลังตรวจสอบบัญชีนะคะ จุดสังเกตก็อยู่ที่เก้าอี้ที่นั่งค่ะ ว่าเป็นลักษณะเฉพาะ ซึ่งผู้ที่มีฐานะในสมัยนั้นนิยมใช้นะคะ ภาพนี้ค่ะอยู่ใกล้กับรอยร้าวแรกนะคะ หากเมื่อฝนตกลงมาน้ำก็จะซึมลงมาทันทีเลยค่ะ เล่าต่อกันว่าภาพจิตรกรรมของอุโบสถหลังนี้ เป็นฝีมือช่างที่มีพื้นเพมาจากจังหวัดแพร่ รับเขียนภาพหลายแห่งในห้วงเวลาใกล้เคียง เพราะมีภาพผลงานสันนิษฐานว่าเป็นฝีมือช่างคนเดียวกัน อยู่ในอำเภอเนินมะปราง แต่ถูกรื้อไปก่อนหน้า คงเหลือแต่ที่วัดน้ำปาดที่มีอายุยาวนาน และยังค่อนข้างสมบูรณ์ สะท้อนเรื่องราวของหมู่บ้านที่สร้างอุโบสถหลังนี้ขึ้นมาจากความศรัทธา และใช้ภาพจิตรกรรม บันทึกคติของผู้คนร่วมสมัย ทั้งเรื่องศาสนาและวิถีชีวิต
ขึ้นทะเบียนแล้วก็เราก็ไม่สามารถแตะต้องได้แล้วเนาะมันก็ ถ้าทางวัดทำเองก็เกรงจะผิดอะไรเงี้ยจ้ะ
เพราะว่าเราก็ความรู้ไม่พอด้วย
ใช่จ้ะด้วยประเด็นหลายๆอย่าง
อะไรที่รู้สึกเสียดายที่สุดเลยถ้าเกิดว่าสมมติว่ามันถล่มลงไป
ภาพวาดจ้ะโยม
ทำไมอะคะ
มันมันเป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญของหมู่บ้านได้เพราะมันมีภาษาพื้นบ้านอ่าแล้วก็ร่องรอยอารยธรรมในช่วงสมัยที่เปลี่ยนการปกครองอะไรเงี้ยจ้ะ สื่อให้ถึงการใช้ชีวิตของคนในยุคนั้นอ่าภาพพุทธประวัติอะไรที่มันสำคัญสำคัญนะจ๊ะโยม
ก็อยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่อยู่ในนี้หมดเลย
มันมีภาพอะไรที่สำคัญบ้างที่ท่านรู้สึกว่าเฮ้ยภาพนี้มันไม่เหมือนใครแล้วมันเล่าเรื่องราวได้
อ่า ก็จะเป็นภาพรถไฟจ้ะโยมอ่าเป็นรถไฟสายเหนือจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่จ้ะที่วาดไว้ข้างผนังด้านนอก อ่าเป็นภาพที่น่าเสียดายที่สุดจ้ะ มันสื่อถึงว่าคนในสมัยนั้นเขาใช้ชีวิตกันยังไงอ่าประวัติศาสตร์มีมาอย่างนี้นะอ่าโลกเราไอ้ประเทศไทยนี่เราเจอสงครามด้วยอะไรด้วยก็สื่อให้เห็นได้เลยจ้ะ
หลายปีที่ผ่านมามีการนำเสนอเรื่องการบูรณะอุโบสถร้อยปีไปกับหน่วยงานในจังหวัด แต่ยังไม่มีที่ใดขานรับสานต่อ ทำให้วัดคิดรวบรวมปัจจัยมาทำกองทุนบูรณะ ซึ่งต้องประเมินงบประมาณเบื้องต้น และแผนการบูรณะให้เป็นไปตามหลัก ที่ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญเข้ามาดูแล เพื่อรักษามรดกของชุมชน ก่อนจะสูญเสียหลักฐานประวัติศาสตร์ชุมชนไปอย่างน่าเสียดาย น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน